ผมอยากให้ไปฟังเสียงผู้ประกันตนบางคนที่ประมวลมา แอปล่มเนี่ยตกลงวันที่1 กุมภาใช้ได้ไหม แล้วถ้าเกิดถึงวันที่1แล้วถ้ายังใช้ไม่ได้จะทำยังไง อ่ะไปฟังเสียงบางคนดูไหมที่เปิดไปเมื่อเช้านี้เนี่ยระหว่างรอที่จะเข้าสู่ช่วง The Candidate
เราเช็คอะไรก็ไม่ได้ไม่ขึ้น มันก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่นั่นน่ะ ปกติเขาจะตัดทุกวันที่25ใช่ไหมพี่เซเว่น อันนี้เราพยายามไปเช็คตั้งแต่วันที่20ก็ไม่มียอดค้างไม่มียอดค้างก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราต้องมาเองแหละครับวันนี้ก็โดนค่าปรับไป 3,000 กว่า แต่ถ้าปรับตัวค่าปรับอ่ะเขาให้เราทยอยจ่ายได้ แต่ถ้าเราอยากจะหยุดดอกเขาเราก็ต้องจ่ายต้นให้หมด ถ้ายังมีค้างอยู่ก็จะโดนดอกเบี้ย2%แล้วเงินสมทบเวลาเบิกก็จะเบิกช้ากว่าจะได้มีแต่ปัญหา แต่เวลาเงินเราเนี่ยตัดเป๊ะเป๊ะเป๊ะเราไม่ส่งคิดดอกอีก คือมันไม่ใช่อะพี่ ผมมองว่าห่วยแตกอะไม่คุ้มกับเงินที่เสียไปเลย รู้สึกว่าตอนเช้าผมฟังข่าวจะเอาอีก200 ล้านนี่ เอาไปเพื่ออะไรครับ เรารื้อระบบเก่าออกไปแล้วแล้วทำระบบใหม่ แล้วเงินที่แทนที่จะเอาเงินตรงนั้นน่ะมาดูแลคนดีกว่าไหมพี่
นี่ก็คือ ไปอัปเดตแล้วมันไม่อัปเดตไง ก็ไปจ่ายแล้วไปเซเว่นแล้วก็อัปเดตไม่ได้ก็เลยมาที่สำนักงาน ตาย โดนค้างชำระไป 3,000 คิดดอกเบี้ย แล้วจ่ายด้วยเนี่ย ถ้าเกิดมีความมั่นใจก็เอาหลักฐานที่เคยจ่ายเก็บไว้ไหมอ่ะ เอาไปยืนยันสิ เพราะมีบางคน ทีมงานของน้องไบรท์เนี่ย โดนเหมือนกันเอาค้างชำระไม่เคยค้างเลยกลับไปค้นหาหลักฐานเอาไปยืนยันแล้วประกันสังคมเขาก็ตัดให้เอาไม่มีดอกเบี้ยก็ได้ นี่ไง แล้วนี่คือขวนขวายไป คือไปจ่ายนะครับ คุณลุงกับคุณป้าคนหนึ่งเห็นภาพใช่ไหม ป่วยทั้งคู่ อันนี้คือไปจ่าย เพราะไปจ่ายร้านสะดวกซื้อไป4 ครั้งเนี่ยไม่สำเร็จ กลัวโดนปรับ นี่ไง
นี่ลุงไปจ่าย4 ครั้งและจ่ายไม่ได้ แอปมันล่ม เขาบอกว่าให้มาติดต่อที่สาขา ป้าก็ต้องพยายามมาเนี่ยเลยนะลุงก็เดินไม่ไหวนะโอ้ยลำบากมากสิหนู เพราะว่าเดินทางมาก็ลำบาก แล้วก็ต้องมาจ่ายทุลักทุเลเนี่ยเดินชั้น3นะแย่ไม่ทันสมัยไม่พัฒนา ปรับปรุงจริงเหรอลูก ปรับปรุงไม่ดีขึ้นนะปรับปรุงเนี่ยลูกป้าก็ทำงานนี่ก็เรียกเก็บอีก850เนี่ยดีจริงหรือเปล่า ถ้าดีประชาชนรากหญ้าน่ะก็ดีใจ เพราะว่าเราก็หวังพึ่งพาอาศัย มันเป็นเงินเล็กน้อย แต่ป้าก็ดีใจดีใจนะ ที่มันเยียวยา กับคนเจ็บคนป่วยอ่ะ แต่ว่าถ้ามันไม่พัฒนานะ ก็รู้สึกแย่ โอ้ยสะเทือนใจเนี่ยนั่งดูก็แฟนทุกวันเลยว่าทำไมพ่อมึงทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยลุงเกษียณออกจากงานเนี่ยแล้วก็ส่งมาตรา39ต่อลุงส่งมา28 ปีแล้วเกษียณงานแล้วส่งมาตรา39ต่อเพื่อจะไว้รักษาตัวฝากว่ารัฐบาลใหม่ให้ดูแลเอาจริงเอาจังให้มันเป็นที่พึ่งของคนรากหญ้าของคนที่ใช้แรงงานคือเป็นความหวังของเราที่จะให้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นน่ะให้มันแบบรู้สึกแบบให้เราอุ่นใจและสบายใจบ้างไปเพื่ออนาคตของเรายามชราภาพความหวังอะพูดง่ายๆเพราะเราไม่มีเงินตรงไหนอะ
มีอีกไหม วัชราก็ไปคุยเนี่ยอันนั้น เอามีตั้งแต่กรณีไปทวงเงินค่าอะไรนะ เอาเปิดมา
ร้อนอะร้องไห้กันหมดอะมันเป็นถามว่าตัวเองร้องไห้ไหมคะก็ร้องค่ะแบบว่ารู้สึกแบบเอ้ยทำไมประกันสังคมเป็นอย่างนี้เราหักแบบอัตโนมัติแบบตึ้งตึ้งตึ้งเลยอะแบบเหมือนแบบไม่มีอะไรอะเพราะเราทำงานบริษัทเราก็โดนหักส่งไม่ส่งก็โดนปรับเดือนนี้ไม่มีเงินเข้างานก็ตกไม่ได้มีงานประจำบอกน้องอีกคนหนึ่งเลยค่ะว่าถ้าสมมติเดือนนี้ไม่ได้อะพี่ไม่โทรแล้วได้ตอนไหนก็ตอนนั้นพี่ๆที่เขาแบบทำงานอยู่ต้องทำใจนะไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะประกันสังคมมีปัญหาเราก็บอกว่าเราอะ ไม่คิดว่ามาโดนเราช่วงจังหวะชีวิต งานก็ตกแล้วมาเจอประกันสังคมไม่จ่ายตังค์อีกค่ะอันนี้คือชีวิตที่แบบรู้สึกแย่มากๆกับประกันสังคมและปฏิทินก็ไม่เคยได้นะคะแม้กระทั่งปฏิทินแขวนก็ไม่เคยได้นะคะเพราะว่าเวลาขอก็บอกว่าไม่มีนะคะเห็นข่าวว่าทำปฏิทินแจกอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราทำงานมาตั้งแต่ปี 41 นะคะไม่เคยได้อะไรปฏิทินจากประกันสังคมโอ้ยอย่าเพิ่งพูดถึงเสื้อเลยค่ะแค่ปฏิทินก็ไม่ได้แล้วค่ะอีกไม่กี่ปีก็55ซึ่งมองว่ามันจะมีเงินเหลือตรงนั้นไหม <laughs> ตรงนี้ค่ะเพราะว่าประกันสังคมทำให้เราไม่ไว้ใจ
มีอีกไหม รายนี้ก็คือว่างงาน ท่านผู้ชมขอสิทธิ์ทดแทนการว่างงาน ติดต่อยังไงก็ไม่สำเร็จต้องบุกมาเอง มีต่อเนื่องไปไหมอีกสักหน่อย
ใช่ค่ะ เงินที่เราทำศพไปอ่ะมันยังไม่ได้ค่ะ
ทวงค่าทำศพคุณแม่
ก็เลยว่าจะมาถามตั้งแต่วันที่19 20 21แต่คือติดต่อไม่ได้ ต่อเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าไม่ว่างรับสาย ต้องเอาไปใช้หนี้อย่างว่าละค่าทำศพของเราที่ยืมมาหักเป๊ะเป๊ะทุกเดือนเราก็ส่งทุกเดือน
วันนี้
แต่เราขอให้เราได้รับสิทธิ์ของเราเถอะ หรือเหมือนกับว่าเงินที่ฝากไปให้มันยังอยู่ จะเพิ่มอ่ะเราไม่ว่า เพราะว่ายังไงอ่ะนายจ้างเขาก็ต้องทำตามกระทรวงแรงงานที่ต้องตัดเงินอยู่แล้ว แต่เราขอให้ได้รับสิทธิ์ของเราจริงๆข่าวอยู่700 750ก็เยอะแล้วนะคะ นี่จะขึ้นอีกก็
125 บาทเพิ่มมาอีก
ค่ะ ถามว่าเยอะไปไหมถือว่าเยอะมากนะคะ เยอะมากจริงถ้าขึ้นหลัก800
อันนี้คือมาทวงค่าทำศพคุณแม่ตั้งแต่ต้นธันวา อีกรายหนึ่งมาทวงชราภาพใช่ไหม
ผิดพลาดเดือนหนึ่งผมว่าก็เกินเหตุแล้วครับ
แต่ถ้าเลื่อนไปอีกแล้วฮะ
เลื่อนไปอีกก็คงจะ ค่อนข้างจะ ต้องใช้ว่า มีการเรียกร้องยังไงมันก็ต้อง เพิ่มแค่ความเข้มข้นขึ้นไปล่ะระบบเขาถูกบังไม่มีอะไรที่จะเห็นว่าดำเนินการอะไรเงินเนี่ยไปถึงไหนเงินที่สะสมเกือบ3 ล้านล้านเนี่ยมันไปถึงไหนมาโผล่มาแดงเอาตรงที่คนตามหาเรื่องแล้วอันนี้ผมว่าไม่ถูก
ครับ
เพราะเป็นเงินก้อนใหญ่มากแล้วมีการทำอะไรบ้างอย่างตอนนี้มีข่าวเรื่องจัดสูตร 5,000 บาท3 ล้าน35 ล้านเนี่ยผมไม่ถูกต้อง เราเองยังไม่กล้าใช้ตังค์เราเองเลย ใช้เองยังเราระวังเลยแต่ก็ใช้ตังค์คนอื่นโดยไม่มีความระวังอันนี้มันไม่ใช่
เขาถือว่าไม่ใช่เฉพาะประกันตนไง หมายถึงนายจ้างด้วยกับรัฐบาล ทั้งที่อย่างที่บอกไป การส่งเงินสมทบเนี่ยคือตอนที่เกิดประกันสังคมเนี่ยฝ่ายละเท่ากันเลยนะคนละ5แล้วต่อมารัฐบาล มีอำนาจเนี่ย ก็ลดการส่งเงินของตัวเองลง ลูกจ้างกับนายจ้างก็ยังส่งสัดส่วนเท่าเดิม รัฐบาลต่อ ขอต่อลดลงเหลือเท่าไหร่นะ 2.75 ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ ขนาด 2.75 ยังค้างอยู่หลายหมื่นล้านเนี่ย รัฐบาลยังค้างเงินอยู่เนี่ย อาจจะบอกท่านผู้ชมว่านี่คือหลักการของ Social Security คือประกันสังคม นายจ้างที่จ่าย ไม่ได้แปลว่าจะให้เกิดประโยชน์กับนายจ้าง เขาจ่ายให้ผู้ประกันตน นายจ้างจะได้ไม่ต้องรับภาระที่จะทำเองของบริษัท ให้มาใช้ระบบประกันสังคม แปลความว่านายจ้างที่จ่าย 5% ก็คือจ่ายให้ลูกจ้างที่เป็นผู้ประกันตน รัฐบาลก็เช่นเดียวกัน รัฐบาลสมทบเข้าไปเพื่อระบบนี้มันเกิดขึ้น และรัฐบาลเขาไม่ได้จ่ายให้นายจ้าง เขาจ่ายให้ผู้ประกันตน ในทางปฏิบัติก็ประหนึ่งผู้ประกันตนคือเจ้าของเงิน เพราะผู้รับประโยชน์คือผู้ประกันตนทั้งสิ้น เงิน 875 เนี่ยท่านผู้ชม ในส่วนของลูกจ้าง นายจ้างก็อีก 875 และรัฐบาลก็จะมีตัวเลขออกมาท่านผู้ชม ถ้าเราคิดกันแบบ อันนี้มันไปรวมปีไง อ้าวเนี่ย ดูนะ แต่ละเดือนเนี่ยถ้าคิดเพดาน 875 นายจ้าง 875 รัฐบาลมีหน้าที่ส่ง 481 บาทสลึง มันจะแบ่งออกมาเป็น 3 กอง ท่านผู้ชม กองเจ็บป่วยทุพพลภาพหรือตายเนี่ย 1.5% ทั้ง 3 ฝ่าย กองว่างงานอีก 0.5% ทั้ง 3 ฝ่าย และที่เหลือคือเงินออม 3% สองฝ่ายและในส่วนของรัฐบาลเนี่ย 1% แปลความว่าอะไร ใครมักจะบอกว่า เอานี่มันก็มีการคุ้มครองเนี่ย เรื่องเจ็บป่วยว่างงาน ไอ้ที่ล่าช้าตอนนี้ไอ้ที่เบิกเนี่ยมีปัญหาเนี่ย เจ็บป่วยทุพพลภาพตายที่ตอนนี้ไปตรวจสอบสิทธิ์ หรือไปทวงค่าทำศพเนี่ย นึกออกไหม แปลว่าที่เราจ่ายแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะคิดเอาตรงนี้ไปอยู่ในกองประกันสุขภาพเนี่ย 262.5 แต่ถ้ารวมทั้ง3กองก็จะเป็นตัวเลขเดียวกันเขาถือว่าตัวนี้ มีค่าบริหารจัดการ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเท่ากับผู้ประกันตนเนี่ย ได้สิทธิ์ เหมือนซื้อประกันน่ะ3ตัวคุณเข้าไปประมาณ800ในแต่ละเดือน ไม่ใช่262นะ ถูกไหม ประเด็นนี้กลุ่มนี้ ถ้าไม่เจ็บป่วยไม่ทุพพลภาพไม่ตาย ทิ้ง คือเสียเปล่า ไม่มีปัญหาก็คือประกันไง ว่างงาน ก็จะเป็นลูกจ้าง 0.5 นายจ้าง 0.5 รัฐบาลอีก 0.25 ตัว 875 เนี่ยจะถือว่าเราจ่ายไปอย่างที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมเป็นตัวเลข อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ว่างงานถึงจะได้ แต่ถ้าไม่ว่างงานก็ทิ้ง ไม่มีปัญหา แต่ที่เป็นเงินออมเนี่ย 525 ของลูกจ้าง 525 ของนายจ้าง และรัฐบาล 175 ไอ้นี่เนี่ยต้องอยู่ เพื่อจะเป็นบำนาญชราภาพ ถูกไหม ถ้าคิดแต่ละเดือนเนี่ยเท่ากับว่าทั้ง3กองเนี่ยแต่มันเป็นของผู้ประกันตนทั้งหมด 1,225 บาทต่อเดือน ปีหนึ่งก็คือ 14,700 บาทต่อปี อันนี้ไม่นับเจ็บป่วยไม่นับว่างงานนะ ไอ้นี่แหละ ที่ผู้ประกันตนคาดหวังว่า เอาไปเก็บรักษา และบริหารงาน ให้เกิดดอกเกิดผล ในวันที่เขาชราภาพ เขาจะได้มีเงินแน่ๆ พร้อมกับดอกผลที่ควรจะเป็น นี่ไง นึกออกใช่ไหม แต่ทั้งหมดนี้ที่ส่ง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหน ต้องถือว่าเป็นเงินของผู้ประกันตน ต้องถือเป็นเงินของผู้ประกันตน ท่านผู้ชม ไม่ได้แปลว่ารัฐบาลเมื่ออายุ 55 แล้วรัฐบาลจะได้เงินคืนไม่มี นายจ้างได้เงินคืนไม่มี เป็นของผู้ประกันตนทั้งหมด เจ็บป่วยทุพพลภาพก็ไม่เกี่ยวกับลูกกับนายจ้างหรือรัฐบาล นึกออกใช่ไหม อ้าว ถึงฮะ อ้าว ผมก็เลยจะแจ้งกับท่านผู้ชมว่าใครที่บอกว่าโอ้ยเขาทำไม่ดีขนาดนี้ กรุณาจำใส่กระโหลกเอาไว้เนี่ย ย่อมเกิดความไม่สบายใจ แม้จะเข้าใจเหตุผลประกันสังคมในบางเรื่อง ผมก็คิดว่าสูตรเนี่ยทำได้แต่มันไม่เหตุจำเป็นจะต้องไปทำทั้ง 7,000 คน ถูกไหม อ้าว